สวัสดีชาวยามาฮ่าทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับทริปของ Yamaha ทริปนี้
และครั้งนี้ครั้งที่สองของชาว ดับเบิลยู อาร์ ค่ะ
วันนี้เราจะพาชาว ดับเบิลยู อาร์ ทุกคนไปเปิดประสบการณ์บนเส้นทางที่ท้าทาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศดีด้วยเพราะว่าทริปนี้เราอยู่กันที่
แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า เอาแหละถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปเปิดประสบการณ์พร้อมๆกันกับเรากับทริปนี้
Yamaha Rev and Ride
WR หนึ่งห้าห้า อาร์ Journey
เจอแน
ไป่เลย สำหรับทริปนี้เราอยู่กันที่โรงแรมชฎาพรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ นัดหมายกันมาที่นี่เพื่อที่จะให้ผู้ร่วมเดินทางของเราได้มาทำความรู้จักและรับฟังคำแนะนำดีๆจากครูฝึก รวมถึงให้ทุกคนได้เตรียมความพร้อมกันก่อนออกเดินทาง นอกจากนั้นยังมีการจับฉลากแบ่งทีมสีเพื่อให้ทุกคนได้แข่งขันในการทำกิจกรรมและสะสมคะแนนกันไปตลอดเส้นทาง จุดหมายแรกที่เราจะพาผู้กล้าสายฝุ่นไปลุยกัน นั่นก็คือสะพานซอมบี้หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานศพลอง สะพานที่มีแม่น้ำแม่แจ่มและแม่น้ำแม่ลองเวียนมาบรรจบกัน ที่นี่เราให้ผู้ร่วมเดินทางทุกคนได้แวะชมบรรยากาศธรรมชาติและพักกันสักเล็กน้อย ก่อนที่จะออกเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป ออกเดินทางต่อบนเส้นทางที่ท้าทายกันมาเกือบสองชั่วโมง ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่อนามัยทุ่งแกแล้วฮะ จุดนี้เราได้ให้ทุกคนแวะเติมพลังและเช็คความพร้อมของเครื่องยนต์กันอีกสักหน่อย เพราะจุดหมายต่อไปเราจะพาชาว ดับเบิลยู อาร์ เดินทางไปยังจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยเป็นอันดับต้นๆของเชียงใหม่กัน มาถึงจุดไฮไลท์ของทริปนี้ เราพาผู้ร่วมเดินทางขึ้นมายังดอย หกสิบ ม่อนกันฮะ ที่นี่เราจะสามารถชมวิวทิวทัศน์และความงามของธรรมชาติได้โดยรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย บรรยากาศตอนที่เราขึ้นมานั้นก็จะปกคลุมไปด้วยทะเลหมอก พร้อมกับอากาศที่กำลังเย็นสบาย ซึ่งชาว ดับเบิลยู อาร์ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบจุดนี้มากๆเลยฮะ หลังจากที่ลุยในการสำรวจเส้นทางกันมาตั้งแต่ช่วงเช้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาให้ชาว ดับเบิลยู อาร์ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันต่อในช่วงค่ำ ต้อนรับสมาชิกทุกคนด้วย Welcome Drink สุดพิเศษ ที่ใครดวงดีก็มีโอกาสได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย นอกจาก Welcome Drink แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้แต่ละสีได้สะสมคะแนนให้กับทีมของตัวเองกัน แต่กิจกรรมต่างๆในช่วงค่ำนี้จะสนุกสนานและชุลมุนขนาดไหน เราไปชมภาพบรรยากาศกันฮะ
แค่มือเดียวเท่านั้น
ใช่
ในการช่วยกันฉีกกระดาษ ผืนนี้ให้ออกมาได้ยาวที่สุด
สะสมคะแนนให้กับทีมสีของตัวเองกันมาจนครบทุกกิจกรรมแล้ว ในที่สุดเราก็ได้ทีมที่ชนะสำหรับทริปนี้แล้วฮะ นั่นก็คือทีม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เรายังมีการจับรางวัล Lucky Draw เพื่อมอบของรางวัลสุดพิเศษที่ทาง Yamaha เตรียมมาให้กับชาว ดับเบิลยู อาร์ ของเราในทริปนี้กันอีกด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในหนึ่งในสมาชิกของที่มา ดับเบิลยู อาร์ กับเราในครั้งนี้
ถูกต้องนะครับ หนึ่งในนี้มีสมาชิกหญิงเดียวด้วยในทริป ดับเบิลยู
อ่า
อาร์ รอบนี้นะครับ รู้สึกยังไงกับทริปนี้ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทีมจัดงานก่อนนะคะ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็ครูฝึกทุกท่านเลยค่ะ ที่ประคองพี่มาจนถึงโรงแรมจนถึงเส้นชัยตรงนี้นะคะ ให้ผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยดีค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกเหรอคะ ก็เหมือนที่ครูฝึกแจ้งไปบอกว่า เมื่อใจถึงเราก็ถึงค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
อ่ะมาที่พี่ท่านถัดไปบ้างอ่ะเป็นข้างหน้าพี่บูมเลยใช่
ท่านนี้ต้องบอกว่ามาเป็นครั้งที่สองกับเราแล้วติดใจอะไรคะ
ใช่แล้วฮะ
ก็จริงๆถ้าว่างก็ไม่ได้ติดงานอะไรก็ก็มาเพราะว่าติดตามกิจกรรมของ Yamaha อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อตั้งตั้งแต่ซื้อรถมาต้องตั้งแต่บอกบอกเลยว่าตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ยจริงๆอ่ะผมว่ามารวมแล้วสี่ครั้งแล้วอ่าสี่ทริปแล้วที่มากับ Yamaha แต่ว่าเอ่อถามว่าประทับใจมากที่สุดก็น่าจะทริปนี้แหละเพราะว่าด้วยเส้นทางทำผ่านทางธรรมชาติเข้าป่าวิวอะไรอย่างเงี้ยมันมันโอเคมันแบบประทับใจ รวมถึงการดูแลของทีมงานครับแล้วก็ผู้จัดงานแล้วก็ผู้ใหญ่ของ Yamaha ที่โอ้โหเอาของมาแจกให้เยอะครับผม
อ่ะแล้ววันนี้เรามาสัมภาษณ์คนที่ได้รางวัลใหญ่จากงานครั้งนี้กันบ้าง นี่
อย่าเพิ่งหาวกับพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ก็สำหรับที่ได้รางวัล Lucky Draw ก็คือได้หมวกกันน็อกใบนี้มา
คือไม่ได้ได้แค่หมวกอย่างเดียวนะคะ ของรางวัลมองไปข้างหลังคือ
ใช่ ข้างหลังนี่เต็มเลยนะฮะ
ได้เยอะมากเลยครับ
เยอะมากแล้วยังได้รางวัลใหญ่ด้วย
<laughs> จะบอกว่าวันนี้แล้วก็ทริปนี้พี่บูมเอ่อเราแจกของรางวัลคือเยอะมากจริงๆ
ครับ ครับ
นะฮะ
ผมกล้าการันตีได้เลยว่ากิจกรรมยามาฮ่าให้ของรางวัลเยอะ แล้วก็ support ทุกอย่างในการดูแลกิจกรรมตั้งแต่ต้นยันจบทุกอย่างครับผมก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการดูแลครั้งนี้ แล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ แล้วจะสนุกกว่าที่เห็นในภาพครับ
โอ้โห
วันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะยินดีที่ได้ของรางวัลแล้วก็
พูดได้ดีเลย ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่พี่เขาด้วยเลยละ
อ่า สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับล่วงหน้าครับ
ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมีสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคร
ปีใหัม่ครับ
บ ถือเป็นการปิดทริปที่ได้ทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความสนุกสนาน และมิตรภาพดีๆ ที่ผู้ร่วมเดินทางของเรามีให้กันตลอดเส้นทางในครั้งนี้ กับ Yamaha Sport Rev and Ride WR หนึ่งห้าห้า R Journey ดีใจที่ได้เจอ ถ้าคุณเป็นคนที่รักการเดินทาง และพร้อมที่จะออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ สามารถกดติดตามและอัปเดตข่าวสารทุกกิจกรรมของ Yamaha ได้ที่นี่ Yamaha Society Thailand มาร่วมออกเดินทางไปกับเรากับ Yamaha Sport Rev and Ride The Journey ด้วยกันนะครับ